สวัสดีครับพบกับรายการ 10 นาทีเจาะทิศทางทองคำสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ท่านผู้ฟังอยู่กับผมพีพีระพงษ์และเช่นเคยครับเราจะมาวิเคราะห์ภาพรวมราคาทองโลกและราคาทองไทยนะครับหลังจากที่วีคนี้นะครับราคาทองคำเนี่ยก็จ่อทดสอบแนวต้านใหญ่ครับ 2,790 นะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ในปีที่แล้วนะครับก็มาลุ้นกันครับว่าเขาจะเบรกต่อไปได้หรือไม่นะครับสัปดาห์หน้ามีปัจจัยอะไรบ้างมองแนวรับแนวต้านและกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรนะครับหากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วก็รับชมรับติดตามกันได้เลยครับ
มูเสริมเฮง ดวงปัง ไอเทมดวงเฮง โชคดียืนหนึ่ง ปีมะเสง2568 ทองคำแท่งปีนักษัตร ปีมะเสง ปีระกา ปีมะแม ทองคำแท่งออสสิริส 96.5% น้ำหนัก 0.6 กรัม 1 กรัม และ 0.125 บาท เริ่มต้น 1,000 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
ฉลองครบรอบ 20 ปี รวยทองรับปีใหม่ แคมเปญสุดพิเศษ Ausiris Gold Bar Serial Number ลุ้นรับทองคำแท่ง Ausiris 96.5% น้ำหนักครึ่งสลึง จำนวน 20 รางวัล รวมมูลค่า 111,750 บาท ร่วมสนุกง่ายๆ เพียง ถ่ายทองคำแท่ง Ausiris ให้เห็น Serial Number ชัดเจน ลงทะเบียนลุ้นรับรางวัล ช่องทาง Line OA Osiris Official Shop และ Osiris Gold Saving กรอกข้อมูลลงทะเบียน ลุ้นรางวัล เท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นเป็นผู้โชคดี รับรางวัลทองคำแท่ง Ausiris ตั้งแต่วันที่ 6 มกราคม ถึง 28 กุมภาพันธ์ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาอัปเดตในส่วนของภาพรวมราคาทองไทยและราคาทองโลกกันก่อนนะครับผมนะฮะล่าสุดเนี่ยในส่วนของราคาทองไทยถือว่าปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับล่าสุดเนี่ยในส่วนของราคาทองไทยครับโดยเฉพาะราคาทองคำแท่ง 96.5 น้ำหนัก 1 บาทครับอ้างอิงสมาคมค้าทองคำนะครับเวลาบ่าย 3 โมงนะครับราคาขายออกล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 44,250 บาทครับรับซื้อคืนอยู่ที่ 44,150 บาทนะครับอ้างอิง Gold Spot เนี่ยอยู่แถวๆประมาณ 2,773 นะครับสรุปว่าทั้งวีคนะครับราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นนะครับแล้วก็เราจะเห็นในส่วนของราคาทองคำต่ำสุดระหว่างสัปดาห์เนี่ยจะอยู่แถวๆประมาณ 43,850 บาทนะครับตอนนี้นะครับวิ่งขึ้นมาเกือบประมาณ 44,300 บาทนั่นหมายความว่าราคาทองคำเนี่ยปรับตัวบวกขึ้นมาเกือบ400กว่าบาทเลยนะครับในส่วนของราคาทองไทยนะครับแล้วก็หากดูตั้งแต่ต้นปีนะครับราคาทองคำเนี่ยนะครับก็ปรับตัวมาเกือบ 1,700 กว่าบาทแล้วนะครับไวมากนะครับผมเปิดปีใหม่มาราคาทองคำก็ทะยานปรับตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับจากประมาณ 43,000 ต้นๆนะครับ 42,000 ไปปลายๆนะครับก็มาแถวๆ 14,000 นะฮะเกือบ300 บาท 500 บาทแล้วนะครับถือว่าการวิ่งของราคาทองเดือนมกราคมเนี่ยค่อนข้างไวและเร็วเลยนะครับตัดกลับมานะครับดูในส่วนของราคาทองคำโลกกันบ้างนะครับราคาทองคำโลกแน่นอนครับว่าทะยานปรับตัวบวกขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับกราฟแท่งเทียนราย1วันเห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยนะครับพยายามปรับรูปแบบนะครับเคลื่อนไหวอยู่ในทิศทาง sideway up นะครับ bottom มีการยกขึ้นต่อเนื่องทำ higher high ต่อเนื่องนะครับและตอนนี้นะครับก็กำลังทดสอบแนวต้านสำคัญครับ 2,790 นะครับก็อีกนิดเดียวนะครับเราก็จะใกล้จุดสูงสุดนะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยทำจุดสูงสุดเอาไว้ที่ประมาณ 2,790 เหรียญหรืออีกประมาณ 10 กว่าเหรียญนะครับก็จะเท่าจุดสูงสุดนะครับของปีที่แล้วแล้วนะครับนับว่าเป็นจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับถ้าเบรกจากนี้ไปก็แน่นอนครับว่าจะทำสถิติใหม่อีกรอบนะครับในส่วนของราคาทองโลกและราคาทองไทยนะครับที่ยังอยู่ในเบสนะครับเทรนขาขึ้นอยู่นะครับผมหรือ bullish trend นั่นเองนี่ก็คือภาพรวมนะครับในส่วนของราคาทองไทยและราคาทองโลกล่าสุดครับก่อนที่จะมาต่อกันในส่วนของข่าวสารราคาทองคำนะครับเรามาดูในส่วนของราคาทองคำแท่งย้อนหลังกันก่อนนะครับปี 1995 ครับราคาทองขายออกแถวๆประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับปี 2024 ครับเป็นปีที่ทองคำเนี่ยทำจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ครับราคาทองคำแท่งขายออกอยู่แถวๆประมาณ 44,550 บาทนะครับขณะที่ปี 2025 นะครับเปิดตลาดไม่นานนะครับในช่วงปีใหม่นะครับราคาทองคำเนี่ยก็ทะยานปรับตัวบวกอย่างต่อเนื่องนะครับและตอนนี้เองครับก็ทำจุดสูงสุดของปีเนี่ยแถวๆประมาณ 44,350 บาทก็ใกล้เคียงกับปีที่แล้วแล้วนะครับและแน่นอนครับว่านี่เพิ่งเริ่มต้นปีเองนะครับและแน่นอนครับว่าราคาทองคำเนี่ยมีแนวโน้มขยายปรับตัวต่อไปแน่นอนนะครับนี่ก็คือภาพรวมราคาทองคำย้อนหลังนะครับตัดกลับไปในส่วนของข่าวสารราคาทองคำแน่นอนนะครับเอฟเฟกต์ของราคาทองเนี่ยนะครับยังมีปัจจัยหนุนเชิงบวกอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซื้อทองคำนะครับของเหล่า Central Bank นะครับทั่วโลกเนี่ยที่ยังคงมีความต้องการอยู่นะครับและเรามองว่านะครับเหล่า Central Bank ต่างๆเหล่านี้แหละครับจำเป็นจะต้องในซื้อทองคำอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับประมาณไม่ต่ำกว่า500 ตันแน่นอนในปีนี้นะครับผมซึ่งจะหนุนทำให้ในส่วนของราคาทองโลกเนี่ยนะครับมีโอกาสปรับตัวขึ้นอย่างน้อยๆ 7-10% นะครับผมนะฮะเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่าเขาก็ป้องกันความผันผวนนี่แหละนะครับที่อาจจะเกิดกับตลาดนะครับหลังจากคุณทรัมป์เข้ามาดำรงตำแหน่งนั่นเองนะครับอาจจะมีนโยบายนะครับในเรื่องของกำแพงภาษีใดๆนะครับแบงก์เหล่านี้แหละฮะต้องตุนทองนะครับเพื่อปกป้องความเสี่ยงนะครับจากภาวะตลาดผันผวนเหล่านี้นะครับและแน่นอนครับว่านะครับปัจจัยหนุนก็มีในส่วนของนะครับความต้องการทองคำจากจีนและอินเดียนะครับแน่นอนนะครับจีนและอินเดียถือเป็นผู้บริโภคอันดับต้นๆของโลกเลยแล้วก็มีวอลลุ่มซื้อนะครับต่อปีเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับและแน่นอนครับว่าภาพแบบนี้ยังมีต่อไปให้เห็นนะครับปัจจัยถัดมาก็คือปัจจัยในเรื่องของเงินเฟ้อนั่นเองแน่นอนครับว่านะครับใน World Economic Forum นะครับที่มีการจัดประชุมล่าสุดเนี่ยนะครับคุณทรัมป์เนี่ยนะครับก็ได้พูดถึงนโยบายดอกเบี้ยที่พยายามจะกดดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยให้ปรับตัวลดลงโดยเร็วที่สุดนะครับผมแล้วก็มีการนะครับบลัฟของคุณเจอโรมพาเวลด้วยนะครับว่าควรลดดอกเบี้ยได้แล้วนะครับแล้วก็เสนอให้ประเทศอื่นๆต่างๆเนี่ยลดดอกเบี้ยตามด้วยนะครับทองนะครับก็เลยปรับตัวขึ้นในช่วงนี้นะครับก็เป็นไปตามเทรนด์เนาะถ้าลดดอกเบี้ยเนี่ยโอกาสที่ดอลลาร์เนี่ยจะอ่อนค่าลงและจะหนุนทองปรับตัวขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว นโยบายนะครับของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะครับในช่วงของต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกานะครับค่อนข้างออกมาแย่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับแล้วก็ตัวเลขอื่นๆนะครับผมก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยนะครับมองกลับไปนะครับจากที่มองว่าเฟดไม่น่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยแล้วในปีนี้ก็อาจจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับอย่างน้อย 1-2 ครั้งในปีนี้นะครับแล้วก็การลดดอกเบี้ยอย่างเร็วที่สุดเนี่ยน่าจะเห็นในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะครับความหวังนี้กลับมาก็เลยทำให้ภาพรวมของดอลลาร์เนี่ยเริ่มปรับตัวอ่อนแล้วก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นครับและอีกปัจจัยหนึ่งก็คือสงครามนะครับสงครามก็ดูซอฟต์ๆแผ่วๆลงมาเนาะก็อาจจะทำให้ในส่วนของความต้องการทองคำนะครับอาจจะไม่มากนะครับแต่ว่าทองคำเนี่ยก็ถูกซื้อโดยปัจจัยอื่นๆเข้ามาถมทับนั่นเองนะครับและแน่นอนครับนโยบายของคุณทรัมป์นะครับผมทรัมป์ 2.0 นะครับในนโยบายนะครับแน่นอนมีนโยบายในการลดเงินเฟ้อนะครับผมนะฮะก็คือลด ตัว เงินเฟ้อนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ เพิ่มกำลังผลิตน้ำมันเนาะซึ่งจะทำให้ในส่วนของราคาทองคำในประเทศเนี่ยมีโอกาสแนวโน้มปรับตัวลงนะครับตรงนี้อาจจะช่วยให้ในส่วนของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยลดอัตราดอกเบี้ยได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับและนโยบายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียกเก็บภาษีนะครับผมฝั่งจีน 10% เม็กซิโก 20% นะครับแล้วก็แคนาดา 25% นะครับแล้วก็ประเทศอื่นๆเนี่ยก็รอเรียงคิวตามมานะครับและล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของยุโรปนะครับผมนะฮะ ก็ภาพแบบนี้แหละฮะก็ทำให้สร้างความกังวลกับประเทศอื่นๆว่าประเทศของตนนะครับจะถึงคิวเมื่อไหร่นะครับแน่นอนภาพรวมนะครับส่อเขาในความวุ่นวายนะครับและนโยบายคุณทรัมป์เนี่ยยังมีอีกหลายนโยบายเลยที่หนุนทองนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอย่ายึดคลองปานามาคืนนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็อาจจะสร้างความกังวลกับตลาดนะครับผมนี่ก็คือภาพรวมนะครับที่ Fundamental ส่วนใหญ่เนี่ยครับยังคงหนุนทองอยู่นะครับผมแน่นอนปัจจัยลบมีไหมก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่ารอเขานิดหนึ่งรอเขาปะทุมานิดหนึ่งถ้าความผันผวนของนโยบายของคุณทรัมป์เนี่ยนะครับเกิดผันผวนขึ้นมาไม่ได้เป็นไปตามคาดนั่นเองนะครับก็มาลุ้นกันครับว่าราคาทองคำเนี่ยจะไปทำจุด all time high ใหม่หรือไม่นะครับนี่ก็คือภาพรวมเหตุการณ์ของข่าวสารราคาทองคำและเมื่อวานนะครับอย่างที่บอกเลยนะครับประชุม World Economic Forum นะครับก็มีการเรียกร้องให้มีการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ เรียกร้องให้บรรดาเหล่าธนาคารกลางอื่นๆทั่วโลกด้วยก็ลดดอกเบี้ยตามนะครับก็เลยทำให้ในส่วนของภาพรวมดอลลาร์เนี่ยนะครับก็ตอบสนองข่าวนี้นะครับอ่อนค่าลงแล้วก็หนุนทองคำปรับตัวขึ้นครับ และที่สำคัญเลยนะครับวันนี้นะครับ BOJ นะครับประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนาะนะครับก็เลยทำให้ในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับปรับตัวอ่อนค่าและเสียทรงตอนนี้นะครับผมนะฮะเลยทำให้ในส่วนของราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นมานะครับนี่ก็คือภาพรวมนะครับเนื้อหาแถลงข่าวของคุณทรัมป์นะครับใน The World Economic Forum นะครับในคืนที่ผ่านมานะครับผมนะก็พูดถึงหลายประเด็นเลยนะครับหลายประเด็นนะครับเกือบ10ประเด็นนะครับก็ดูด้วยในจากสไลด์นี้นะครับแล้วก็นโยบายคุณทรัมป์ 2.0 นะครับก็เอามา rerun ให้ดูอีกระลอกหนึ่งนะครับผมนะฮะประกาศภาวะฉุกเฉินด้านพลังงานลดพลังงานนะครับตรงนี้ก็จะทำให้ในส่วนของเงินเฟ้อในอนาคตมีแนวโน้มปรับตัวลงถ้าทำได้นะครับผมนะฮะก็หลายๆนโยบายเลยนะครับเปลี่ยนชื่ออ่าวเม็กซิโกเป็นอ่าวอเมริกาเห็นไหมครับยึดครองปานามา กลับคืนสู่สหรัฐนะฮะหลายๆปัจจัยนะครับก็ทำให้ในส่วนของราคาทองคำปรับตัวขึ้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของภาพรวมใหญ่เนี่ยนะครับทางเทคนิคเนี่ยเป็น bullish trend เนาะก็คือภาพรวมเนี่ยนะครับเป็นเทรนขาขึ้นนะครับผมนะหลังจากที่มีการพักตัวรอบหนึ่งนะครับแล้วตอนนี้ก็เริ่มเป็นสัญญาณขาขึ้นมาแล้วนะครับก็คืออย่างไรก็ในระยะกลางระยะยาวเนี่ยก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่และจะขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งก็ต่อเมื่อทะลุ 2,790 คือ all time high เก่านะครับจะทำให้เขามีความแข็งแรงในการขึ้นอีกมากๆเลยนะครับผมนะฮะตรงนี้ก็ลุ้นไปด้วยกันครับว่า 2,790 เนี่ยนะครับจะสามารถทะลุไปได้หรือไม่นะครับแต่แน่นอนครับว่านะครับ 2,790 ระวังณตรงจุดนั้นนะครับ 2,780 ถึง 2,790 เนี่ยนะครับใน time frame ราย 1 วันเนี่ยกราฟนะครับ เริ่มเข้าสู่เขตภาวะซื้อมากแล้วนะครับผมนะถ้าไปโซนนี้ก็ติดเกียร์ระมัดระวังนะครับด้วยนะครับอาจจะมีแรงเทขายลงมาได้นะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว time frame day นะครับถ้าขึ้นไปมากๆเนี่ยอาจจะเผชิญแรงเทขายนะครับหรือสัญญาณเกิดสัญญาณ overbought ใน RSI indicator นะครับตรงนี้ให้ระวังนิดหนึ่งในส่วนของสัปดาห์หน้ามีปัจจัยอะไรที่ต้องติดตามกันบ้างนะครับ27 มกราคมช่วงเวลา 4 ทุ่มนะครับยอดขายบ้านใหม่ของสหรัฐครับวันที่ 28 ครับ 2 ทุ่มครึ่งนะครับก็จะมีในส่วนของ Core Durable Good Order นะครับวันที่ 28 ช่วงเวลา 4 ทุ่มครับดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคครับแล้วก็วันที่ 29 นะครับช่วงเวลา 2 ทุ่มครึ่งเป็นตัวเลขดุลการค้าอเมริกานะครับวันที่ 30 มกราคมตี 2 ครับก็จะมีการนะครับประชุมเฟดนั่นเองนะครับก็คาดการณ์แน่นอนนะครับเฟดไม่น่าจะลดอัตราดอกเบี้ยนะครับในการประชุมรอบนี้น่าจะตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมนะครับในช่วงเวลาตี 2นะครับแล้วก็วันที่ 30 มกราคมนะครับจะมีในส่วนของผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของอเมริกานะครับตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับจบด้วยวันที่ 31 มกราคมช่วงเวลา 2 ทุ่มครึ่งครับก็จะมีในส่วนของเงินเฟ้อ PCE นะครับตรงนี้จับตาดูให้ดีครับหากเงินเฟ้อนะครับค่อนข้างสูงเนี่ยนะครับก็อาจจะลดความน่าจะเป็นในการลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดได้ตรงนี้อาจจะทำให้ดอลลาร์พลิกกลับมาแข็งค่าและกดดันราคาทองแต่กลับกันหากในส่วนของเงินเฟ้อ PCE นะครับ สะท้อนภาวะปรับตัวลดลงเนี่ยนะครับตรงนี้อาจจะเป็นหนุนทำให้ในส่วนของเฟดเนี่ย มีความที่น้ำหนักเนี่ยในการลดดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้นได้ ตรงนี้จะเป็นปัจจัยบวกทองนะครับฉะนั้นสัปดาห์หน้าผันผวนต่อแน่นอนนะครับในส่วนของราคาทองโลกนะครับมาต่อกันที่ในส่วนของ Gold Seasonal ทองคำนะครับผมแน่นอนนะครับว่าต้นปีส่วนใหญ่แล้วทองคำเนี่ยจะปรับตัวขึ้นเกือบทุกครั้งเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับก็เป็นชาร์ตนะครับที่สรุปมาตั้งแต่ปี 1975 นะครับมาจนถึงราวๆปี 2021 ครับเอาข้อมูลทุกๆปีมา stat รวมกัน เราจะเห็นในส่วนของพฤติกรรมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่นะครับมองว่านะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับเช่นมกราคมเห็นไหมครับหากใครซื้อทองตั้งแต่เปิดปีใหม่มานะครับส่วนใหญ่แล้วทองจะปรับตัวขึ้นและปรับตัวขึ้นยาวๆเลยไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับพอจะถึงเข้าเดือนมีนานะครับราคาทองก็อาจจะมีการแผ่วลงหรือย่อตัวลงมาเนาะก็ถือว่าเป็นจุดซื้อที่ดีนะครับผมต้นปีนะครับแล้วก็ประมาณเดือนมีนานะครับแล้วก็อาจจะมีซื้ออีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับประมาณเดือนกรกฎาคม นี่เป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับแล้วก็ราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวขึ้นนะครับในช่วงของมกราคมกุมภานะครับแล้วก็ปลายปีเนี่ยจะเห็นได้ชัดกว่าต้นปีด้วยนะครับฉะนั้นใครที่ถือทองต้นปีนะครับก็อาจจะมีลุ้นนะครับผลตอบแทนที่มากขึ้นนะครับในช่วงของปลายปีนั่นเองนะครับนี่ก็คือ Gold Seasonal ทองคำซึ่งปีนี้นะครับก็ Direction เดียวกันที่เดือนมกราคมนะครับขึ้นมาตั้งแต่ต้นเดือนนะครับซึ่งเราก็แนะนำตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วเนาะว่าโอเคถ้าซื้อทองตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยนะครับโอกาสชนะตลาดค่อนข้างสูงเลยนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นในส่วนของสถิติครับที่ราคาทองส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะปรับตัวขึ้นตั้งแต่ต้นปียิงยาวไปเลยนะครับ7ใน 10 ครั้งในสถิติ 10 ปีย้อนหลังนะครับผมนี่ก็บ่งบอกได้ว่านะครับส่วนใหญ่แล้วทองคำเนี่ยมันจะทำจุดต่ำสุดในช่วงต้นปีแหละแล้วก็ไปทำจุดสูงสุดในช่วงของปลายปีนะครับแล้วก็ทำในรูปแบบนะครับขาขึ้นด้วยนะครับผมนะฮะเป็นขาลงแค่ 3 ครั้งเป็นขาขึ้นสัก 7 ครั้งนะครับขาขึ้นนะครับอยู่ในโมเมนตัมและโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ แน่นอนครับว่าราคาทองคำโลกเนี่ย ผันผวนนะครับหลังจากคุณทรัมป์รับตำแหน่งนะครับผมนะฮะในอดีตก็บ่งบอกได้ชัดเจนนะครับว่าโอเคแหละนะครับหลังคุณทรัมป์รับตำแหน่งเห็นไหมครับเราจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นยาวๆเลยนะครับผมไปจนถึงกุมภามีนาด้วยซ้ำไปเนาะนะครับอาจจะมีจังหวะการย่อลงมาบ้างนะครับตามรอบแต่ว่าภาพรวมเทรนด์ส่วนใหญ่เป็นในรูปแบบ sideway up นะครับผมนะนั่นหมายความว่าราคานะครับจะค่อยๆขยับตัวขึ้นและปรับตัวให้สูงขึ้นนะครับผมให้เห็นชัดเนี่ยในช่วงของปลายปีนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือภาพรวมที่มันเคยเกิดขึ้น ซึ่งใกล้เคียงกับปัจจุบันมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นภาพนะครับตั้งแต่ปี 2016 เนาะนะครับผมเห็นไหมฮะ หลังจากทราบผลเลือกตั้งว่าทรัมป์เป็นทองลงยับเลยไหมครับและตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมจนถึงมกราคมไหมครับทองขึ้นมาต่อเนื่องเลยนะครับผมนะมีจังหวะย่อลงก่อนช่วงคุณทรัมป์นะครับสาบานตนแป๊บเดียวนะครับผมประมาณ 30 เหรียญก็เด้งต่อ นะครับคล้ายๆกับปีนี้เลยนะครับผมที่ยิงยาวมาเลยนะครับจนถึงปลายเดือนมีนามกราคมเนาะนะครับฉะนั้นเราก็ยังมองว่าภาพรวมเนี่ยนะครับนโยบายของคุณทรัมป์มีความผันผวนนะครับน่าจะเป็นสิ่งที่กระตุ้นซื้อทองนะครับในปี 2025 นี้ต่อนะครับและมองว่าทองคำน่าจะปรับตัวขึ้นและเห็นจุดสูงสุดใหม่ได้ไม่ยากเลยนะครับนี่ก็คือข่าวสารราคาทองคำที่นำมาฝากไว้วันนี้ครับมาต่อในมุมทางเทคนิคกันต่อเลยนะครับเรามาดูในส่วนของดอลลาร์กันก่อนตอนนี้ดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับประมาณ 107.58 นะครับหมายความว่าตอนนี้ดอลลาร์อ่อนค่าลงมานะครับหลุดจากกรอบคู่ขนานขาขึ้นแบบนี้นะครับแน่นอนเขาเสียทรงขาขึ้นไปแล้วนะครับผมและน่าจะไปทำจุด oversold เร็วๆนี้นั่นหมายความว่าดอลลาร์มีโอกาสอ่อนค่าได้ต่อนะครับอย่างน้อยๆนะครับมา test เส้นค่าเฉลี่ย 50 วัน และก็เส้นค่าเฉลี่ย 100 วันตรงนี้ได้ ภาพแบบนี้อาจจะทำให้ในส่วนของราคาทองคำเนี่ยปรับตัวฟื้นไปก่อนได้นะครับนี่ก็คือภาพรวมของดอลลาร์ตอนนี้ที่สนับสนุนราคาทองคำอยู่ครับตัดกลับมานะครับในส่วนของค่าเงินบาทนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็เคลื่อนไหวทิศทางผกผันกับตัวดอลลาร์นะครับพอดอลลาร์อ่อนกราฟลงมาแบบนี้นะครับแน่นอนครับว่าเงินบาทก็ทยอยปรับตัวแข็งค่าจะทำให้ในส่วนของราคาทองคำในประเทศครับ ฟื้นตัวยากนะครับแน่ไม่แน่ดีไม่ดีทองอาจจะลงไปได้นะครับผมนี่ก็คือค่าเงินบาทตอนนี้ที่หลุดนะครับในส่วนโซนแนวรับสำคัญนะประมาณ 33.80 ตอนนี้อยู่แถวๆประมาณ 33.67 ละนะครับภาพแบบนี้ไม่ดีเลยนะครับทำให้ราคาทองในประเทศเนี่ยขึ้นอืดขึ้นยากด้วยแม้ว่าในส่วนของ Gold Spot เนี่ยนะครับจะขึ้นมาสูงแล้วแถวๆประมาณ 2,770 แล้วก็ตามนะครับราคาทองคำเนี่ยกลับไม่ไปไหนเลยครับ ฝั่งขายออกเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่เพียงแค่ 44,200 บาททั้งที่ราคาทองโลกปรับตัวขึ้นมาแล้วนะครับนี่ก็คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับบาทนะครับหลุดจากโซนอ่อนค่ามาทิศทางแข็งค่ามากขึ้นแบบนี้จะทำให้ราคาทองคำในประเทศเนี่ยขึ้นอืดขึ้นยากนะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของราคาทองโลกตอนนี้นะครับภาพรวมใหญ่เนี่ยนะครับก็นะฮะเป็น bullish trend เนาะก็คือเทรนขาขึ้นใหญ่เลยนะครับกราฟแท่งเทียนนะครับขึ้นมาต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีนะครับแม้ว่าจะมีการพักตัวในช่วงของประมาณเดือนพฤศจิกายนเดือนธันวาคมเห็นไหมครับมีการพักตัวรอบหนึ่งแต่ว่าภาพรวมระยะกลางระยะยาวเขาเนี่ยยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่เห็นไหมครับขึ้นมากระหน่ำเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่ confirm ว่าเขาเป็นขาขึ้นนั่นคือนะครับตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่ากราฟแท่งเทียนเห็นไหมครับว่าเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหลายนะครับเส้นค่าเฉลี่ย50วัน100วันนะครับตอนนี้กราฟแท่งเทียนยืนอยู่เหนือเส้นสีเหลืองสีม่วงนี้ได้หมดนะครับบ่งบอกว่าสถานะ buy ได้เปรียบตลาดและที่สำคัญเลย time frame day นะครับเราจะเห็นว่าในส่วนของ cloud ตอนนี้เริ่มเป็น cloud ของกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นแล้วก้อนเมฆที่นำหน้าไปในส่วนของกราฟแท่งเทียนตรงนี้นะครับเริ่มเป็นกลุ่มก้อนเมฆสีเขียวนั่นบ่งบอกว่า ในระยะสั้นๆนี้นะครับราคาทองเนี่ยยังขึ้นได้อยู่ขึ้นได้ต่อนะครับแล้วก็ในส่วนของ cloud ตรงนี้นะครับก็จะทำหน้าที่เป็นแนวรับ support แหละนะครับในส่วนของการจบรอบลงมาเนาะเรามองว่านะครับในส่วนของ time frame ภาพรวมใหญ่เนี่ยราคาทองคำเนี่ยน่าจะดีดไปนะครับแถวๆประมาณสัก 2,780 ถึง 2,790 นะครับซึ่งเป็นจุด all time high เก่าที่ทำไว้ในปีที่แล้ว และเป็นจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ ถ้าทะลุไปได้จุดนี้นะครับ RSI เนี่ยนะครับน่าจะทะลัก Super Overbought ไปนะครับน่าจะทำรูปแบบนะครับในเทรนขาขึ้นต่อ และตรงนี้เราจะไม่เห็นแนวต้านแล้วนะครับ แนวต้านถัดไปก็จะเป็น 2,820 2,850 เนี่ยก็จะมีโอกาสเห็นมากขึ้นนะครับ ราคาอาจจะปรับตัวสูงมากกว่า 44,500 นะครับ ตรงนี้ก็ไปลุ้นกันได้นะครับ หากเขาเบรกทะลักไปต่อได้นะครับ และยังมีปัจจัยบวกสนับสนุนอยู่นะครับ แต่ถ้าผ่านไปไม่ได้อย่างที่ผมบอกครับว่าตอนนี้ RSI Indicator นะครับเข้าสู่เขตซื้อมากนะครับ เส้นสีม่วงนี้นะครับทับเส้นปะแบบนี้โอเคแหละนะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ อาการของเขาเนี่ยก็น่าจะไปต่อได้ อาจจะไปทำ super overbought อีกนิดหน่อยแล้วก็ย่อนะครับ ก็มีโอกาสลุ้นได้นะครับ 2,780 เห็นแล้ว 2,790 เห็นแล้วนะครับ อาจจะแวบๆ 2,800 ให้เห็นหรือเปล่าก่อนที่จะปรับตัวย่อลงมา นั่นก็คือ RSI ที่บ่งบอกไว้ว่ารัดเข็มขัดไว้หน่อย ขึ้นมาเกือบตลอดทั้งสัปดาห์และหลายวันด้วยนะครับระมัดระวังแรงเทขายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับกับอีเวนท์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบนี้เห็นไหมครับที่ RSI นะครับผมโอเคแหละวิ่งเข้าสู่เส้นประบ่อยครั้งเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดแรงเทขายลงมาแบบนี้เห็นไหมครับปุ๊บเห็นไหมฮะเส้นสีม่วงตรงนี้เห็นไหมครับไป test เส้น 70 หรือเหนือกว่าประมาณนิดนึงนะครับก็จะกดทำให้ในส่วนของฝั่ง sell เนี่ยมีการเทขายทำกำไรมากขึ้นนะครับหรือรอบนี้เองเห็นไหมครับ RSI เกินเส้นประแล้วเห็นไหมครับอาจจะมีจังหวะย่อลงมาได้นะครับแน่นอนไปทำจังหวะ overbought ก็น่าจะมีการเทขายลงมานะครับตรงนี้ก็ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับตัดกลับมาในส่วนของภาพรวม time frame ราย 4 ชั่วโมงเห็นไหมครับเริ่มมีย่อตัวหน่อยๆแล้วนะครับถ้าภาพเป็นแบบนี้นะครับเราก็มองว่าเอ้ยนะครับตอนนี้ time frame ราย 4 ชั่วโมง overbought ไปแล้วล่ะนะครับแน่นอนอาจจะเป็นแบบนี้ pattern แบบนี้นะครับอาจจะขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็อาจจะไปเจอกำแพงแนวปะทะตรงนี้นะครับแล้วก็มาวัดกันอีกทีว่าไปต่อหรือไม่นะครับแล้วเราจะเห็นการพักตัวใน time frame ราย 4 ชั่วโมงเนี่ยตั้งแต่ ปลายเดือนธันวาละนะครับแต่ bottom กับตัว high เนี่ยยกสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตรงนี้เราก็มองว่าตรงนี้เป็น supply zone เนาะเป็นจุดขายจุดหนึ่งแหละนะครับผมนะฮะแต่มองว่าเป็นจุดย่อเพื่อไปต่อมากกว่าเพราะว่ากราฟแท่งเทียนเห็นไหมครับว่าตั้งแต่ปี 2025 เนี่ยกราฟแท่งเทียนกลับมายืนอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆหรือ Akumo Cloud ใน Ichimoku Cloud ได้นะครับผมเห็นไหมฮะกราฟแท่งเทียนเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆเรานิยม buy เพราะเบ้า buy ที่ไรทองก็ขึ้น cloud ตรงนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นแนวรับ support เอาไว้เพื่อรักษาเทรนต่อนั่นเองนะครับกลับกันนะหากทองเนี่ยเคลื่อนไหวใต้เมฆนะครับอาการเขาจะเป็นแบบนี้ครับขึ้นไปก็ลงขึ้นไปก็ลงขึ้นไปก็ลงนะครับแบบนี้เราจะเล่น sell ตอนนี้นะครับเราจะนิยมเล่น buy นะครับผมนะฮะ buy แน่นอนนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าใกล้โซนแนวต้านใหญ่นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับแนะนำเข้ามารับแถวแถวโซนบริเวณกลุ่มก้อนเมฆขาวที่ทำหน้าที่เป็นแนวรับดีกว่า อย่างน้อยๆ 2,740 2,735 นะครับในเบื้องต้นนะครับผมแล้วก็คำถามคือทองจะหลุดเป็นเทรนด์เสียทรงเมื่อไหร่นะครับแน่นอนนะครับประมาณแถว 2,690 เนี่ยไม่ควรหลุดนะครับผมถ้าหลุดมาพัวนะครับเขาก็อาจจะมีสิทธิ์ไปทำ low แถวๆ2665 ได้นั่นหมายความว่าเขาเสียทรงละนะครับผมนะฮะอาจจะกลับไปเคลื่อนไหว sideway อีกระลอกหนึ่งได้นะครับแต่ตอนนี้ cloud ตัวนี้ยังทำหน้าที่เป็นแนวรับ support อยู่นะครับตราบใดที่ยังคงเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่ม cloud แบบนี้ไม่หลุดต่ำกว่า 2,725 2,740 เนี่ยเขายังสะสมแรงต่อขึ้นไปได้นะครับผมนะฮะนี่ก็คือภาพรวมนะครับที่ยังบ่งบอกว่าโอเคขาขึ้นขา buy ยังได้เปรียบตลาดนะครับแต่ทุกครั้งที่ปรับตัวขึ้นมาก็ระมัดระวังในเรื่องของสัญญาณแรงเทขายหน่อยเพราะว่าแต่ละรอบเห็นไหมครับก็จะมีแรงเทขายออกมานี่แหละนะครับแต่เราก็ประมาณการไว้ว่าเป็นการย่อเพื่อไปต่อนั่นแหละนะครับเพราะว่าภาพรวมส่วนใหญ่ทั้งราคาทองไทยและราคาทองโลกเนี่ยก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับนี่ก็คือกราฟนะครับราคาทองไทยนะครับ5 ปีย้อนหลังเห็นไหมครับราคาแถวๆปลายปี 2020 นะครับราคาวิ่งอยู่แถวประมาณ 25,000 ตอนนี้ก็ใกล้ 45,000 แล้วนะครับขึ้นมาเกือบ 100% เลยนะครับแล้วก็ภาพรวมย้อนหลังไป1ปีเห็นไหมครับก็ยังคงวิ่งเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ sideway 42,000 ถึง 44,000 นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของแนวรับแนวต้านกันบ้างเราประมาณการไว้ที่เท่าไหร่ล่ะแน่หน้าแนวรับแนวต้านของราคาทองโลกนั้นๆโชคไม่ดีเลยช่วงนี้เงินบาทแข็งนะครับ 2,790 ตอนนี้นะครับจะกลายเป็นว่านะครับราคารับซื้อคืนเนี่ยในส่วนของราคาทองไทยอาจจะเห็นราวๆประมาณ 44,300 ถึง 44,400 บาทนะครับ 2,820 นะครับอาจจะเห็นราวๆเพียงแค่ 44,600 บาทเองนะครับผมก็ไปไม่ไกลอย่างที่บอกครับว่าเงินบาทแข็งค่าแนวรับนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,760 2,760 2,740 ครับราคาไทยวิ่งแถวประมาณ 44,000 นะครับผมนะฮะโซนนี้หลุด 44,000 แล้ววัดระวังนิดหนึ่งราคาทองคำอาจมุ่งเป้าไปสู่ประมาณ 43,500 ได้นะครับนั่นหมายความว่านะครับก็จะเป็นแนวรับใหญ่โซนนี้นะครับแน่นอนครับว่านะครับมี overbought ก็ต้องมี oversold เนาะทำไปจุดสูงสุดมากๆนะครับเราก็มองว่าถ้าจบรอบแล้วก็น่าจะมีโอกาสกลับลงไปด้านล่างนะครับถ้ามีการปรับตัวลงไปด้านล่างนะครับถ้าเห็นราคาแถวๆประมาณสัก 43,500 43,000 42,500 ก็น่าจะเป็น rate นะครับที่ราคาทองไทยน่าเก็บนั่นเองเพราะว่าเขาก็ยังอยู่ในเทรนด์ที่ sideway นะครับและพร้อมที่จะปรับตัวขึ้นนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือภาพรวมทางเทคนิคนะครับในส่วนของตัวราคาทองโลกและราคาทองไทยครับมาต่อกันที่ในส่วนของ part สุดท้าย part สรุปนะครับแน่นอนทองคำนะครับยังอยู่ใน bullish trend นะครับผมฝั่ง buy ยังได้เปรียบตลาดอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ทางเทคนิคก็แนะให้ระมัดระวังแรงเทขายที่อาจตามมาได้นะครับหลังสัญญาณ RSI นะครับ time frame ราย1วันเริ่มเร่งเข้าสู่จุดเขตซื้อมากนะครับก็ติดเข็มขัดระมัดระวังนิดหนึ่งขึ้นได้ แต่ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะครับตั้งจุด stop loss เอาไว้ให้ดีนะครับแล้วก็แนวรับสำคัญแนวต้านสำคัญนะครับก็มองไว้ week หน้านะครับอยู่ที่แถว 2,790 2,820 2,850 สำหรับแนวต้านแนวรับ 2,760 ถึง 2,690 นะครับหลุด 2,690 เสียทรงนะครับผมให้เป็นแนวรับสุดท้ายแล้วกัน ราคาทองไทยนะครับณแนวต้านและแนวรับของราคาทองคำโลกเนี่ยนะครับอยู่แถวๆประมาณนะครับฝั่งขาย 44350 ถึง 44900 นะครับฝั่งรอซื้อนะครับ 44100 ถึง 43500 นะครับนี่ก็คือภาพรวมโดยสรุปครับของราคาทองไทยและราคาทองโลกครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ครบถ้วนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น 1 บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ 2 ที่ปรึกษาการลงทุน 21 ชั่วโมง
ออมทองลุ้นทองคำแท่งมงคล เสริมเฮงตลอดปีมะเส็ง 10 รางวัล รวมมูลค่ากว่า 12,482 บาท ทองคำแท่งออสสิริส 96.5% น้ำหนัก 0.3 กรัม มูลค่า 1,248 บาท เปิดบัญชีออมทองออสสิริสวันที่ 6 ถึง 31 มกราคม 68 เริ่มต้นออมทอง 1,000 บาทขึ้นไป ลูกค้าออมทองออสสิริส ออมในเดือนกุมภาพันธ์ 68 เตรียมออมเงินเข้าบัญชี และค่าธรรมเนียมก่อนตัดเงินออมในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 68 ตั้งแต่วันที่ 6 มกราคม ถึง 3 กุมภาพันธ์ 2568 เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด